มาอัปเดตข่าวสารของพัทยายูไนเต็ดกันหน่อยครับ ล่าสุดกุนซือใหญ่โค้ชอย่างโค้ชอั๋นนะฮะสุรพงษ์คงเทพนะครับ ออกมาปลาบปลื้มกับลูกทีมนะครับ ล่าสุดเนี่ยอันดับ 9 กระโดดมาถึงอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนแล้วครับ
ใช่ครับโอ้โหก็บอกว่าเวลาดีเนี่ยดีแบบต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับพัทยามีช่วงหนึ่งไปอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยง
ครับผม อืม ครับ
นะครับพอเจอทีมใหญ่นะฮะจุดพลิกก็คือเกมที่เขาชนะแบงคอก
ใช่ฮะ
หลังจากนั้นดีขึ้นมาแบบต่อเนื่องล่าสุดดาร์บี้แมตช์ชนะชลบุรีโอ้โหคือจากแต้มเดียวเป็น3แต้มเนี่ยอันดับมันเปลี่ยนเยอะ
ครับ ครับ
ขึ้นมาที่7แล้ว นะครับคือหมายความว่าอยู่เลขตัวเดียวถ้ารักษามาตรฐานได้ก็มีโอกาสจบเลขตัวเดียวแบบนี้แหละ
อืม ครับผม
สำหรับพัทยาโค้ชอั๋นออกมาพูดเลย บอกว่าอันนี้คือผลจากการที่เราทำงานหนักนะ
อืม
ทีมช่วงที่ไปอยู่ในโซนตกชั้นเนี่ยพวกเขาซ้อมหนัก
ครับ
อุ่นเครื่องเยอะนะครับอันนี้คือผลที่พวกเขาทำมานะครับเหลืออีก
อืม
8-9 แมตช์สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าโปรแกรมหนักแต่ที่แน่ประคองมาตรฐาน
ครับ
นะครับให้อยู่เลขตัวเดียวให้ได้เขาคิดว่าพอใจแล้วช่วงนี้ก็ผลงานดีปล่อยนักเตะไปพักผ่อนสัปดาห์นึงเลย
อืม ครับผม ครับผม
นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าเกม ท้ายๆเนี่ยจะหนักแต่ว่าช่วงที่กลับมาจากเบรกเนี่ยก็ยังพอที่จะสูสีหลายทีม
ครับ
นะครับแล้วมีโอกาสได้เก็บแต้มตรงนั้นเยอะ
อืมนะฮะก็จะพักเบรก1เดือนนะครับ จากนั้นจะเจอกับนครราชสีมาในวันพุธที่
ครับ
5 กันยายนนี้นะครับ
ครับ